เอาละครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Nodtepza TV นะครับรายการที่ใช้คำว่านะครับเปลืองที่สุดในโลกนะครับ โอเคก็ตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกม Far Cry 4 นะครับคือที่ผมกลับมาเล่นเกมนี้นะครับก็เพราะว่าไอตอนนั้นน่ะ การ์ดจอของผมเป็น 1070 Ti นะครับมันก็ปรับกราฟิกได้ไม่เต็มที่นะครับทีนี้ผมอัพคอมมาแล้วนะครับแรม 32 จิก CPU Core i9 Gen 9 แล้วก็การ์ดจอ RTX 2080 Ti นะครับผมสามารถปรับกราฟิกได้สุดทุกอันเลยนี่เดี๋ยวเปิดให้ดูเลยนะครับกราฟิก นี่ครับอะไรเปิดได้ผมเปิดหมดเลยนะครับ Ultra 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 แล้วก็อันนี้เป็นเทคโนโลยีของ NVIDIA เขาเลยนะครับก็คือ TXAA ก็มันจะคูณ 4 เท่านะครับข้างหลังมันเหมือนแบบการที่ไอประมวลภาพไม่ให้มันเป็นรอยหยักนะครับไอเท่าที่ผมพอเข้าใจนะครับสำหรับการปรับตัวนี้แล้วก็ตัวอื่นก็เปิดเปิดเปิดหมดเลย Ultra หมดทุกอันเลยนะครับโอเคทีนี้ครับผมก็อยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ดูได้เห็นภาพด้วยนะครับว่าไอการปรับกราฟิกที่สุดขนาดเนี้ยมันจะสวยแค่ไหนนะครับโอเคเรามาเข้าเกมกันเลยดีกว่านะครับจะเล่นเป็นโหมดออฟไลน์นะครับผมไม่มีเพื่อนเล่นด้วยโอเค นี่นะครับเราก็เข้ามาอยู่ในตัวเกมกันแล้วนะครับก็ ผมก็ได้เล่นมา สักระยะหนึ่งแล้วครับโอเคนี่ดูภาพครับโอ้โห สวยมากต้นยงต้นหญ้านะครับ แล้วก็ frame rate ของผม ปรับสุดเนี่ยอยู่ที่100 กว่าเลยนะครับ โอ้ภาพสวยมากครับ นู่นภูเขา ไม่รู้ว่าเป็นภูเขาหิมาลัยหรือเปล่านะครับ ลมเลิม texture แล้วก็ shadow นี่สวยสดงดงามมากครับคืออรรถรสในการปรับภาพสุดแบบนี้มันคนละเรื่องกับการปรับภาพที่แบบกักนะครับแบบไม่สุดอะไม่สามารถปรับสุดได้กับสุดเนี่ยมันคนละอารมณ์กันเลยนะครับเนี่ยโอ้โหแบบเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยศัตรูยิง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  มึงลงมานี่ ไม่โดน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 มึงยิงกูเหรอ โหดูควันครับเป็นไงโอ้โหสะเก็ดฟงสะเก็ดไฟนะครับ สวยมาก โอ้โหล้อ <laughs> กิ้งมาดิเอ้ยล้อ โอเค ก็ เก็บเนื้อหมามาเดี๋ยวเก็บไปขาย โอเคผมจะไม่เล่นในโหมดเรื่องนะครับเพราะว่ามันเนื้อเรื่องผมไม่สามารถแปลได้ผมไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษเท่าไหร่ผมก็พอเล่นได้นะพอแปลออกบางคำก็จะเล่นเป็นโหมดภารกิจ เสริมดีกว่านะครับโอเคก็ลองไปโหมดนี้ดีกว่า เนี่ยครับดูต้นไม้นะครับสวยมาก อันนี้ผมเล่นเป็นจอ 2K นะครับ ไหนวะ อันนี้ภารกิจอะไรวะ
There's been an attack. I need help immediately.
I read you. Where's your location?
Sending you the coordinates now.
เนี่ยแปลไม่ออกเลย
Please hurry. They're circling and closing in fast.
จ้ะ เดี๋ยวขอมาก่อนโอเค
I'm on my way.
on my way let's go โอ้ยกวางน้องกวาง
Thanks for tuning into Radio Free Kyrat.
อย่าขวางทาง น้องกวางเอ้ย
Now, I don't know if you guys have heard, but apparently
ลื่นมาก ครับ
there's a crazed killer running around Kyrat with a thing for masks.
โอ้กาจอ 2080 Ti เลยนะ ครับนี่
I guess masks are like his calling card or something.
เอ้ยเกือบชน
Which got me thinking, what would be my calling card if I was a serial killer?
ถนน เอียงแม่งก็เอียงตามมา
I mean, you guys don't know what I look like, so I have that perfect veil of mystery.
สุดยอดครับเกม สมัยนี้ เฮ้ยแต่มันก็นานมาแล้วนะเกม Far Cry
Playing card.
4 ก็ผมก็มีเกม Far Cry 5 มาด้วยนะครับ คือ Far Cry 4 เนี่ยผมซื้อมาตอนลดราคานะครับ จากมันขายกัน 2,000 กว่าบาทนี่ผมซื้อตอนลดราคาเหลือ 4,000 เอ้ยเหลือ 400 กว่าบาทเองนะครับเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเรามาทำภารกิจกันก่อนดีกว่าภารกิจอะไรครับลูกพี่ Save the อ๋อ น่าจะให้รักษาชีวิตของพวกนี้ไว้ประมาณ1 นาที อ๋อ จากเสือนี่เองไอเวนเสือเอาตายแล้วเสือตายหนึ่งมีอีกเหรอเฮ้ยช่วยชีวิตจากเสือนี่นะ Oh my god my god ลงมาแล้ว มันลงมาแล้วโอ้
It's hard to see where they're coming from.
ตายหนึ่ง
Use your ears.
โอเค
You should be able to hear them before you see them.
อะไรอะ Protect the from attack ก็คือให้สู้กับสัตว์นั่นแหละ เท่าที่แปลมาก็คือให้สู้กับสัตว์
Watch out! The tiger!
ยิงโหทำไมต้องพูดย้ำด้วยนะครับคำว่าสัตว์เนี่ย <laughs> ไม่แล้วยิงยิงยิงมีเท่าไหร่กาดให้หมดกาดให้หมด
It's like nothing scares them.
โอเค มีบั๊กเล็กน้อย
They just keep running toward us.
Try the Molotovs. I haven't met a tiger yet who didn't hate fire.
เก็บเนื้อก่อน เนื้อเสือเนี่ยสามารถเอาไปคราฟพวกกระโปรงกระเป๋าเก็บกระสุนได้นะครับเดี๋ยวผมค่อยคราฟให้ดู อันนี้ รักษาไอ้
Watch out! The tiger!
อย่าเพิ่งเก็บอย่าเพิ่งเก็บช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนไปก่อนไอ้เปลี่ยนปืนสิเปลี่ยนปืนไอ้เวนขอโทษไม่นะจะเป็นสาวจะรักษาชีวิตคุณได้ไอ้ชิบหายแล้วชิบหายแล้วเฮ้ยว่ามึงจะ
I don't think they're coming back for a while.
โอ้ย รักษาได้ 2ชีวิต
And now I can get these campers patched up.
ไม่น่า พลาดเลย เขาขอโทษ
Without you, we'd all be tiger chow.
คนศพ ทีนี้ก็เก็บเนื้อครับ
Pray
เก็บเนื้อไปครับ
No.
โอ้เย่ใส่กระสุนให้พร้อม มี19นัดเองเหรอเฮ้ยมาปุ้นอะไรแถวนี้เนี่ยปุ้นอะไรวะปุ้นบุหรี่หรือกัญชา
Smoke weed every day.
แล้วเนื้อเสือไปไหนหมดไอ้กี้ยิงนั่งเยอะแยะไอ้นี่หนึ่ง
It's close.
ซึบ ตรงแผนที่นะครับ มันก็จะ mark กากบาทไว้ให้ว่ามีเนื้ออยู่ตรงนั้นนะครับ คือเราสังหารสัตว์ไปมันก็จะ mark เป็นกากบาทไว้ แต่ถ้า เป็นคนตาย
I think I should call Amita and tell her about missing heroin.
มันจะไม่ mark นะ ครับ ไหนยังมีตรงไหนอีกข้างบนเหรอ โอเคกระโดดขึ้น เยี่ย โอ้ยกระสุนไม่เต็มแม็กเลย ไหนอีกตัวหนึ่ง ครับได้ยังวะเนี่ย เกินแล้วมั้งเนี่ย
Let's call Amita
โอเคก็
and tell them about
กด M นะครับ เพื่อเข้ามาดูการ craft นี่ครับพวกกระเป๋าในการ craft ของต่างๆ เมื่อกี้เราได้เนื้อเสือมานะครับ อันนี้กระเป๋าของเรา เนื้อเสือ เอ้า มันเป็นเนื้อเสือแบบ เนื้อเสือที่เราได้มา มันเหมือนกับ เขาจะ <laughs> กักไว้ไม่ให้เราเอามาคราฟของนะนี่หน้า skill นะครับ ผมก็อัพไปบางส่วนแล้วอ่ะ
Heroin. They may know.
มันบังคับว่ะ มันไม่ให้ เก็บกระสุนดิ ใส่แม็กให้เต็ม มันเหมือนเป็นเนื้อเสียนะครับ มันกลัวเราลักไก่ไป คราฟพวกกระเป๋านะ เพราะว่าปกติเราต้องไปหา ตามเนี้ยครับ แผนที่มันจะมีบอกว่าสัตว์ตัวนี้อยู่ตรงนี้ตรงนี้เราก็ต้องไปหาล่ามาเพื่อคราฟเป็นกระเป๋าต่างๆนะครับ มันก็จะมีอะไรอ่ะ นี่กระเป๋าลูกกระสุนปืนเล็กกระเป๋าตังกระเป๋าใส่ ของรูทมั้งใช่ไหมแล้วกระเป๋าใส่ยากระเป๋าใส่เนื้อกระเป๋าใส่ไอ้ ลูกกระสุนใหญ่นะครับ แล้วก็ระเบิด C4 อันนี้ RPG แล้วก็ธนูนะครับ มันก็จะสามารถเก็บได้เยอะขึ้นนะ โอเคทีนี้ เฮ้ย ข้างบนมีอะไรอ่ะ
I heard someone's daughter went missing around here.
เฮ้ยข้างบนมีกล่องรูทจะรูทรูทจะรูท แล้วก็ไอ
How are you, Ajay?
How are you อาเจเป็นไงบ้างอาเจ สบายดี I'm fine thank you and you กูไปแล้วเย่ ผมขี้เกียจเดินครับ ผม fast travel กลับมานี่เลยบ้าน <laughs> แล้วก็มาขายของในตู้ sell กด spacebar เนี่ยมันก็จะย่อยของขายไปให้เราเลยซื้อลูกกระสุนที่ขาดหายไปเกาะเพิ่ม เฮ้ย 150,000 ซื้อได้แล้ว ซื้อครับ อันนี้ Gun of the Hit Token Update Level 3 อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็น skill อะไรนะ มันปลดล็อก skill อะไร The Maximum กันผมไม่เก่งภาษาอังกฤษพอแปลออกเดี๋ยวไปดู Google เอาโอเค ข้ามแล้วกัน โอเคก็เดี๋ยวจะแถมให้อีกภารกิจหนึ่งครับ อันนี้ภารกิจอะไรวะ ไม่รู้กูกดแล้ว อ่านไม่ออก เอาพอสเหรอ อย่าบอกนะว่า ให้ฉันเข้าไปบุกมันน่ะ เฮ้อได้เลย ก่อนอื่นเราก็ต้องเอากล้องถ่ายรูปมาส่อง mark ศัตรูก่อนนะจ๊ะ ตอนนี้เห็นอยู่3ตัว มี sniper 1ตัว ซึ่งกูไม่มี sniper มีแต่ลูกระเบิด M79 โอเค มีเสาสัญญาณไม้อยู่ข้างหลัง ถ้าอยากเล่นง่ายนะครับ ก็คือต้องไปปิดเสาสัญญาณก่อน เพราะว่าถ้ามัน alert มันจะไปกดเสาสัญญาณแล้วมันจะมีกำลังเสริมมานะครับ ซึ่งผมขี้เกียจบวกกับกำลังเสริมมัน เจ็บตัว เราก็ต้องทำการ เฮ้ย ผมลืมเอาธนูมาว่ะ ไม่เป็นไร เรามีปืนไม่ยูซี่กับเสียง ใช้ได้เหมือนกัน เราต้องทำการปิดเสาสัญญาณก่อน โอเค ตอนนี้ที่เห็นมี1 2 3ที่เห็นมี3ตัวนะจ๊ะ ตัวนี้ตกหล่น4ตัวแล้ว โอเค เอ้ย2ตัว 2ตัวนั่นไง แล้วมึงอยู่ตรงเสาสัญญาณ ไอ้เวน โอ้ sniper oh my god แล้วกูจะเข้ายังไง กูหาทางเข้าก่อน ต้องไปปิดเสาสัญญาณก่อน งั้นกูต้องเก็บมึงก่อนใช่ไหม ในนี้มีไหมเอ่ย โอ้1ตัวข้างใน
No, I heard the boss blamed
กูจะเข้าไปยังไง
Who cares if Arjun escaped? That idiot probably ended up getting eaten up by a tiger anyway.
โอ้ ไอ้เหี้ยนี่อีกตัวหนึ่ง mark ไว้ก่อน อยู่กันเยอะนะเนี่ย กูจะเข้าไปปิดเสาสัญญาณยังไงวะ
Who cares if Arjun
โฉแม่งเดินออกมาด้วยสงสัยต้องอ้อมอีกทางนึง
Something's over
ผมจะเล่นแบบ
Check it out, will you?
กระโดดข้ามได้ป่ะ ไม่ได้จ้ะ โอเค อ้อมมาทางนี้ก็ได้วะ ไอ้ตรงนั้นมันอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเจอทางเข้าแล้ว มีตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะเรียกมันออกมา มาดูดิ ใช่พ่อมึงป่ะ กดตัวทีเพื่อปาก้อนหินให้มันสงสัยนะครับ sniper อยู่ข้างบน มามึงออกมา ไปดูดินั่นใช่พ่อมึงไหม ไอ้เชี่ยมันไม่สนใจด้วย sniper อยู่ข้างบนไม่เห็นเฮ้ยไอ้เชี่ยข้างหน้าไอ้เวน โอ้ my god โอ้ yeah โอ้ เสาสัญญาณเสาสัญญาณ จะอ้า จะเดินมาไหมจะเดินมาไหมจะเดินมาไหม ไอ้นั่นเดินตามตูดมาโอ้ my god มาสองตัวนี่เราไม่สามารถ stealth kill ได้เราไม่สามารถ take down ได้นะครับ โอเคเดินเดินเดินไป เดินไปนั่นแหละถูกต้องเก็บตัวหลังปามีดใส่ตัวหน้า ไม่มีใครรู้โอเค กูปิดเสาสัญญาณแล้ว อะจือเรียบร้อยแค่นี้เราก็สามารถไอ้ บวกแบบอลังการได้แต่ไม่เอาผมจะ stealth ในเมื่อมัน stealth ถึงนี่เราเฮ้ยจะ ในเมื่อเรา stealth ถึงขนาดนี้แล้วเราก็stealth ให้มันสุดๆเลย กระโดดข้าม อะตึ๊บ ไม่เห็นใช่ไหมไอ้ ซึบปิดปากมาซะ เฮ้ยมันเริ่มรู้ตัวแล้วครับแต่มันยังไม่เห็นเราโอเค มันเริ่มรู้ตัวแต่มันไม่เห็นเรา go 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 ครับ go go อะไร go มันเห็นศพแล้วมันเห็นศพแล้ว ไม่สนใจเหรอไม่ไงเหลือตัวเดียวข้างบน sniper ใช่ไหม ได้เดี๋ยวมึงเจอลูซี่ sniper อ้าวลงมาแล้วเหรอ โธ่ ลูซี่ sniper เรียบร้อยภารกิจเสร็จสมบูรณ์ ดึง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  เย่ ว้าวอ๋อมีให้ restart คือมัน มี point เหรอ อ๋อเราได้สูงสุดเลยครับได้ตั้งอะไรนะ400 point โอเคออกจ้าแค่นี้ก็พอแล้ว อ้าวโหมันให้กลับมานี่เลยเหรอมันเป็นยัง เสียงปืน เสียงปืน ช่วยเพื่อน ดูดิ เสียงปืน ยิงอะไรกันยิงอะไรกันยิงอะไรกัน โอ้ย บังอาจยิงชาวบ้านนะกูเห็นนะ กู อี ไม่ตายด้วยโอ้โหดูสิมันเบาเกินไปยันเลย หมดแม็กโมโหหมดแม็กด้วยความโมโห อะไรหกล้มคุกคลานหกล้มคุกคลานโอเค รูทเทคนิครูท ขอค้นตัวหน่อยนะจ๊ะ ปึ๊บ ค้นตัวหน่อยนะจ๊ะ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ โอ้ยโอเคครับ
Hey,
ก็
I want to tell you something.
ไปขายของก่อนดีกว่า ขี้เกียจเดิน วาร์ป วาร์ปขี้เกียจเดินใกล้ๆก็ขี้เกียจเดิน เข้าบ้านเลยปุ๊บ ตอนนี้คอมเร็วมากไม่กลัวครับวาร์ปแป๊บเดียวเอง แล้วก็ เกาะแค่นี้ไว้ก่อนไม่เป็นไรซื้อกระสุนที่หายไป บ้านเราอยู่นี่โอเควาร์ปไปบ้านเดี๋ยว โอเคครับตอนนี้ผมก็วาร์ปมาที่บ้านส่วนตัวของผมนะครับโอเค มันมีเสียงปืนยิงอย่างเงี้ยนี่โอ้โหต้นไม้สวยมาก เฮ้ย อ้าว ติดรั้ว นี่มีน้ำตกหลังบ้านด้วยโอ้โห นี่ถ้าชีวิตจริงนี่ มีแบบนี้คงจะโอ้โหสุดยอดมากเลยนะครับเนี่ยลงไปเล่นน้ำตกดู แช่น้ำตกงี้นะโอ้โห ชีวิตจะ ฟินมากนะครับ ดูดิโคตรสวยอะครับ นี่ถ้ามีในชีวิตจริงนี่ สุดยอดจริงๆแต่ก็อยู่บนภูเขากันดารอย่างนี้ก็คงจะลำบากเรื่อง การหาของกินแล้วก็ไฟฟ้านะ โหดู โอ้มีไก่ด้วยไก่หมูมีไก่หมูในบ้านไม่สามารถฟันได้นะครับมันล็อกไว้ <laughs> ดูแสงต้นไม้กระทบกับ บ้านเราสวยมากโอเค โอเคนะครับก็สำหรับวันนี้ผมก็ต้อง ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพราะว่าการเล่นเกมนี้นะครับมันไม่ใช่ใช้เวลาน้อยๆเลยนะครับมันมีภารกิจหลักก็อุ้ยนานมากนะครับ 4-8 ชั่วโมงได้เฉพาะเล่นแต่ภารกิจหลักนะส่วนภารกิจเสริมอีกเป็น10ชั่วโมงเลยก็ว่าได้นะครับ โอเควันนี้ มาเล่นให้ดูภาพเฉยๆว่ามันสวยขนาดไหนนะครับ โอ้โห ลมพัดเย็นสบาย โอเคนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อนเจอกันคลิปหน้าจะเล่นเกมอะไรก็สามารถติดตามรับชมรับดูกันได้ที่ช่อง Nodtepza TV แห่งนี้วันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับจุ๊บจุ๊บ